สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้องยิ้มนะ วันนี้ยิ้ม อยู่โซนกระบะนะคะ มีรถให้เลือกเยอะเลยนะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหานิสสันนาวาร่านะคะ แนะนำบริษัทเพชรยนต์มีตั้งแต่ตัวคาลิเบอร์ก็มีนะ มีให้เลือกหลายคันเลย ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง ไม่ว่าตัวนี้นะคะ ตัว Black Edition นะ คันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ Black Edition นะคะ ออปชันถือว่าครบจบไมล์รถก็น้อย ราคาก็ดี 459 นะคะ ราคาของน้อง 459,000 บาทนะคะ ออปชันคันนี้ก็ครบเหมือนกันนะพี่นะ เบาะเป็นเบาะหนังเนาะ ตัดกับเบาะผ้า ออปชันข้างในนะคะ ยาง แม็กทุกอย่างนะคะ ซุ้มล้อมีให้ครบจบเลยคันนี้ บันได มีนะคะ คันนี้เป็นตัวปุ่ม push start นะคะ ไมล์รถอยู่ที่ 40,591 กิโล พวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะหนังตัดกับเบาะผ้านะ หน้าจอเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ไว้ใช้ ขนของหรือไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะ มี กล้องหลังให้นะคะ นี่ ถ้าชอบมาจัดได้นะคะ ราคา 459,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ เบื้องต้นไม่มีเครดิตช่วยดันให้นะจ๊ะ หรือไม่ว่าจะเป็นนะคะ Isuzu นะคะ ตัวสูง Highlander เลยนะคะ 700,000 กับ 9,000 บาทนะคันนี้ นะคะ ทะเบียน 1305 นะจ๊ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ 1 แบบรุ่น1ที่เราถ่ายให้ที่หนูถ่ายให้ดูอะค่ะ 1 แบบนะคะ เราจะมีให้หลายคันเลย ลองทักโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ บางทีคุณลูกค้าอาจจะไม่ชอบสีขาวอาจจะชอบสีอื่นนะคะ ลองทักเข้ามาก่อนนะ ว่ามีสีอะไรบ้าง อยากได้เรทประมาณเท่าไหร่ ลองคุยกันก่อนเนาะ 719,000 บาทเมื่อกี้ขออภัยค่ะ แจ้งราคาผิดนะ คันนี้นะคะ แม็กเดิมของ Isuzu เลยนะคะ การใช้งานน้อยมากนะคะ <coughs> ออปชั่นเดี๋ยวเราไปดูกัน ภายในนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ คันนี้เป็นกระบะ4ประตูเนาะเบาะออกแนวทรงสปอร์ตเลยนะคะ สวยๆเลยเท่มากคันนี้บอกเลย ถ้าลูกค้าสายซิ่งนะคะ เอาไปตัดจัดทรงลงล้อแต่งเนี่ย ถือว่าโอเคนะคะ 719,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ อันนี้ <coughs> 4 ประตูนะคะ 4 cab นะคะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะ กับ Toyota นะคะ ทะเบียน 6930 นะ V Revo 2.4 มิตรราคา 479,000 บาทนะคะ 479,000 บาท เรทผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 7-8,000 บาทนะคะ ถ้าใครชอบ Revo มาจัดได้นะ สายซิ่งพี่ๆ เอาไปจัดทรงลงล้อนี่นะคะ ใส่ท่อเพิ่มนะ เฟี้ยวเลย 749,000 บาท เป็นรถปี 2020 ไมล์รถอยู่ที่ 31,000 กิโล พวงมาลัย multifunction ให้มีให้ครบเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ นี่ออปชั่นของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้สามารถแบบ นี่ใส่แขวนของได้อีก อย่างนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ เอาไปจัดทรงลงล้อเพิ่มเติมนี่เฟี้ยวเลยนะคะ กับคันเมื่อกี้ ราคา 479,000 บาทนะคะ ส่วนต่อมาคันนี้ ทะเบียน 4705 นะจ๊ะพี่จ๋า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียม ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะจ๊ะ คมกริบ เอาไปจัดแต่งเฟี้ยวเหมือนกันคันนี้ สวยเหมือนกันนะพี่นะ 479 ทะเบียน เอ้ย ราคา 479,000 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดู ออปชันข้างใน พวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะ จอวิทยุนะคะ จอ Android นะคะ เจ้าของเดิมจัดการมาให้แล้ว นี่หนูให้ดูเลย ขายราคานี้จริงๆ รถมือเดียวป้ายแดงด้วย เป็นรถปี 2023 ไมล์อยู่ที่ 27,000 กิโลนะคะ ให้ดูเลยนะคะ เป็นแคปเนาะ ตรงนี้ก็จะเปิดประมาณนี้นะคะ อย่างบางคนนะคะดัดนงดัดแหนดได้เพิ่มเติมนะพี่นะ ถ้าสำหรับสายซิ่งนะ ใส่ท่อซิ่งเพิ่มนะคะ ติดวัดบูทนะคะ ออปชั่นครบเลย ไปจัดได้นะคะพี่ ถ้าสายซิ่งมาจัดได้เลย ส่วนคันนี้ทะเบียน 1335 นะคะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมให้นะคะ แม็กเดิมโรงงาน คันนี้มีแครี่บอยติดมาให้เรียบร้อยนะพี่นะ แครี่บอยนะคะ เป็นตัว Z Edition นะจ๊ะพี่จ๋า แครี่บอยอันนี้ติดมาให้เพิ่มเติมนะคะ หรือถ้าคุณลูกค้าอยากเอาออกก็สามารถทำได้นะ มีรถให้เลือกเยอะมาก ถ้าพี่ๆ อันเนี้ยที่ยิ้มรีวิวให้นะคะ ก็คือรีวิวเบื้องต้นให้ชมตัวรถก่อนเนาะ ถ้าลูกค้าสุดท้ายแล้วอ่ะ <coughs> ลูกค้าก็มาดูรถ ที่หน้างานใช่ไหม ถ้ามาหน้างานอ่ะสามารถทดลองขับได้ด้วยนะคะ คันนี้ทะเบียน 2630 นะจ๊ะ ราคา 499 499,000 เป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ Smart Cab 2.4 นะคะ เป็น Smart Cab 2.4 นะ Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้นะจ๊ะ เบาะผ้า ออปชั่นครบเหมือนกัน พวงมาลัย multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ หน้าจอทัชสกรีนรองรับทั้ง iPhone หรือว่า Android นะคะ เป็น cab เนาะ การันตีตัวรถตัวถังให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่ใส่ยางเปอร์เซ็นต์ให้คุณลูกค้านะ ที่นี่เน้นความปลอดภัยมากกว่านะ จะไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ มันไม่คุ้มกันนะคะ คันนี้ก็มีนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบ มาจัดได้นะ ถ้าชอบมาจัดได้เลย มีให้เลือกหลายคันนะ อ่ะ อันนี้ Isuzu Highlander อันนั้น Toyota Revo กับรถตู้ก็มีนะพี่ เดี๋ยวพาไปดูกระบะอีกอันหนึ่งเพิ่งเข้ามา รถให้เลือกเยอะ อันนี้คุณลูกค้าเขาก็มาดูรถนะคะ มาทำการซื้อรถต่างๆ จากบริษัทเรานะคะ นี่ กระบะมีเข้ามาให้เลือกเยอะเลย นะคะ ถ้าชอบนะ โทร 080-209-4196 นะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ นี่มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ มาที่นี่ถือว่าครบจบเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมนะ 080-209-4196 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ